ข้อบ่งชี้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาการต่อมลูกหมาก ตรวจสอบด้วยตัวเองว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ปัสสาวะนาน ปัสสาวะอ่อน ปัสสาวะสะดุด ขัดเบา ปัสสาวะเป็นหยดหยด ปัสสาวะนาน ปัสสาวะอ่อน ปัสสาวะสะดุด ขัดเบา ปัสสาวะเป็นหยดหยด รู้สึกปวดขณะถ่ายปัสสาวะ การขาดความสนใจในการมีเพศสัมพันธ์ รู้สึกเหนื่อยง่ายเวลามีเพศสัมพันธ์ มีเลือดปนออกมาในปัสสาวะ หากปล่อยไว้นานขึ้นภาวะปัสสาวะบ่อยจะส่งผลที่ร้ายแรงต่อตัวคุณเองและชีวิตคู่ของคุณ คุณจะเริ่มสูญเสียความมั่นใจในความเป็นชายและรู้สึกผิดต่อคนรักที่ไม่สามารถมอบความชีวิตรักของคุณจะเริ่มจืดจางลงเพราะภรรยาเบื่อหน่ายกับคุณเต็มที่ร้ายแรงสุดคือการเลิก หากไม่รีบทำการฟื้นฟูตั้งแต่เนิ่นๆมันจะนำไปสู่โรคแทรกซ้อนอื่นๆในอนาคตได้ อย่ารอช้าที่จะฟื้นฟูอาการต่อมลูกหมากอักเสบ หากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณประสบปัญหานี้เราช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของคุณด้วยสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ การแข็งตัว จะเห็นผลลัพธ์ดีขึ้นตั้งแต่วันแรก ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูก โดยจะเพิ่มจำนวนอสุจิและระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้อสุจิเคลื่อนที่ได้ไว มีเสน่ห์และดึงดูดเพศตรงข้าม กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของร่างกาย ส่วนประกอบจากธรรมชาติใน สารสกัดจากหอยนางรม เปรียบเสมือนตัวโดปที่สามารถชูกำลัง สารสกัดจากถั่งเช่า มีโพลีฟีนอลสารต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนบำช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับคุณผู้ชายทั้งหลายได้เป็นอย่างดีส่งสารสกัดจากโสม เป็นตัวกระตุ้นให้เลือดในร่างกายไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะเพศเพิ่มฮอร์โมนเพศวิธีบริโภค รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลวันละสองเวลา ตอนเช้าเย็น รับประทานหนึ่งแคปซูลแล้วตามด้วยน้ำเปล่า ควรทานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสี่สัปดาห์ เสริมสร้างศักยภาพทางเพศคุณผู้ชาย ด้วยสมุนไพรถั่งเช่าโสมและสารสกัดจากหอยนาง เสริมสร้างสมรรถภาพบำรุงกำลังทางเพศและขยายหลอดเลือด ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้นานลดอาการหลั่งเร็ว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพน้ำอสุจิให้แข็งแรง ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้นานลดอาการหลั่งเร็ว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพน้ำอสุจิให้แข็งแรง